มาถามเพิ่นเบิ่ง เดี๋ยวสิบ่ได้ใช้อีกละ นี่เจ้าของเพิ่น <laughs> ยายบ่แน่ใจเนาะค่ะเนาะ ยายก็เลย มาแล้วก็เลี้ยวไปแล้วพี่น้อง จังซี่ล่ะ ค่ะ มาให้อัน น้ำแตงน้ำทั่วค่ะพี่น้องนี่ให้ปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ นี่ยายเฝ้าก็สิใส่หมวกค่ะใส่หมวก ก็สิได้ไปในเมืองอีกเด้อพี่น้อง โอ้ยในอำเภอปะท้ายเนาะค่ะเนาะ แต่ละมื้อแต่ละ วันเนาะค่ะเนาะไป บ่เข้าสวนกะ มีธุระไปก็ไปเนาะค่ะก็ดีมีรถ มื้อนี้ก็ อากาศ ดีพี่น้องบ่แดด นี่ก็สิไปแล้วค่ะนี่ ให้น้ำแตงแล้วก็ไปเนาะสิบเอ็ดกิโลเนาะค่ะนี่นี่ป้ายเขาบอกว่าอีกห้าร้อยเมตรเนาะค่ะเนาะสิไปเสียค่า ค่าไฟจักได้เสียบ่ได้เสียพี่น้องเอ้ยใส่แต่ละมื้อแต่ละ วันเนาะค่ะเนาะไป บ่เข้าสวนกะ มีธุระไปก็ไปเนาะค่ะก็ดีมีรถ เนาะค่ะเนาะ สิไปแล้วค่ะ นี่ รวบรัดตัดตอนพี่น้องเพราะว่าทางประมาณจนหมดเนาะค่ะ หมดแล้วเราก็ฟ้าวปิดเนาะค่ะ บ่ปิดบ่ได้ลมเข้าน้ำก็จะบ่ไปทั้งสายยางเนาะค่ะนี่แม่นั่งฟ้าวเฮ็ดนี่ <laughs> ว่าแล้วก็ไปเนาะค่ะเนาะ จังซี่แหล้วเนาะฮะห่างเที่ยก็ลง <laughs> ว่าแล้วก็ไปเนาะค่ะเนาะ จังซี่แหล้วเนาะฮะห่างเที่ยก็ลงลุก ก็สิเข้าไปในอำเภอ อันนี้ก็สิไปเสีย ไปเสียค่า เน็ตมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยพี่น้องแล้วก็ไปนี่ ไปก็รถซาเล้งนี่ล่ะค่ะคงลืมๆเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ อากาศ ดีพี่น้องบ่แดด นี่ก็สิไปแล้วค่ะนี่ ให้น้ำแตงแล้วก็ไปเนาะเจ้าของเพิ่น <laughs> ยายบ่แน่ใจเนาะค่ะเนาะ ยายก็เลย ก็สิเข้าไปในอำเภอ อันนี้ก็สิไปเสีย ไปเสียค่า เน็ต ก็สิเข้าไปในอำเภอ อันนี้ก็สิไปเสีย ไปเสียค่า เน็ตยาย เสียค่าไฟกะมานี่ล่ะค่ะ ว่า ถามชื่อยายก็บอกชื่อเนาะค่ะเพิ่นว่าบ่ทันเสียว้ายยายก็เลยเสียล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> เสียแล้วก็สิกลับแล้วค่ะค่ะเนาะ สิไปแล้วค่ะ นี่ รวบรัดตัดตอนพี่น้องเพราะว่าทางประมาณ มาแล้วก็เลี้ยวไปแล้วพี่น้อง จั่งซี้ล่ะ <laughs> ว่าแล้วก็ไปเนาะค่ะเนาะ จั่งซี้แหล้วเนาะฮะห่างเที่ยก็หลงๆแต่ของเพิ่น <laughs> ยายบ่แน่ใจเนาะค่ะเนาะ ยายก็เลยสมนี่ค่ะยายก็สิแวะนำเพิ่นนี่ล่ะค่ะนี่ นี่ล่ะยายก็ เอารถซาเล้งนี่ล่ะค่ะมาประจำล่ะจนหมดเนาะค่ะ หมดแล้วเราก็ฟ้าวปิดเนาะค่ะ บ่ปิดบ่ได้ลมเข้าน้ำก็จะบ่ไปทางสายยางเนาะค่ะนี่แม่นางฟ้าวเฮ็ดนี่ ยาย เสียค่าไฟกะมานี่ล่ะค่ะ ก็สิเข้าไปในอำเภอ อันนี้ก็สิไปเสีย ไปเสียค่า เน็ตซาเล้งเนาะค่ะเนาะ นี่ถนนใหญ่ มาฮอดแล้วค่ะนี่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 มาฮอดแล้ว หม้องเสียค่ะ จนหมดเนาะค่ะ หมดแล้วเราก็ฟ้าวปิดเนาะค่ะ บ่ปิดบ่ได้ลมเข้าน้ำก็จะบ่ไปทางสายยางเนาะค่ะนี่แม่นางฟ้าวเฮ็ดนี่ ว้าย <laughs> ใส่อันแว่นตาเนาะค่ะเนาะแว่นตากันลมเนาะค่ะเนาะ ก็สิอ่าน โทรศัพท์เนาะค่ะเนาะ เพื่อประท้ายนี่ ก่อนสิไปกะ อันแวะเสียค่าไฟฟ้าก่อนเนาะค่ะเนาะ ใส่กระเป๋าแล้วก็เข้าไปแล้วค่ะค่ะเนาะ สิไปแล้วค่ะ นี่ รวบรัดตัดตอนพี่น้องเพราะว่าทางประมาณอ่าน โทรศัพท์เนาะค่ะเนาะ คงลืมๆเนาะพี่น้อง ว่า ถามชื่อยายก็บอกชื่อเนาะค่ะเพิ่นว่าบ่ทันเสียว้ายยายก็เลยเสียล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวแล้วก็สิกลับแล้วค่ะสมนี่ค่ะยายก็สิแวะนำเพิ่นนี่ล่ะค่ะนี่ นี่ล่ะยายก็ เอารถซาเล้งนี่ล่ะค่ะมาประจำละจนหมดเนาะค่ะ หมดแล้วเราก็ฟ้าวปิดเนาะค่ะ บ่ปิดบ่ได้ลมเข้าน้ำก็จะบ่ไปทางสายยางเนาะค่ะนี่แม่นางฟ้าวเฮ็ดนี่ อ่าน โทรศัพท์เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ อากาศ ดีพี่น้องบ่แดด นี่ก็สิไปแล้วค่ะนี่ ให้น้ำแตงแล้วก็ไปเนาะตีไฟแมบแมบอยู่นี่สิเข้าแล้วค่ะ สิเข้าอัน ปุ่มไฟฟ้าเนาะค่ะเนาะ นี่รถสีสมก็สิใส่หมวกค่ะใส่หมวก ก็สิได้ไปในเมืองอีกเด้อพี่น้อง โอ้ยในอำเภอปะท้ายเนาะค่ะเนาะ ตีไฟแมบแมบอยู่นี่สิเข้าแล้วค่ะ สิเข้าอัน ปุ่มไฟฟ้าเนาะค่ะเนาะ นี่รถสีสมตีไฟแมบแมบอยู่นี่สิเข้าแล้วค่ะ สิเข้าอัน ปุ่มไฟฟ้าเนาะค่ะเนาะ นี่รถสีสมแม่นางว่าสิไป เข้าในอำเภอเนาะค่ะไปปะท้าย ไปเสียค่า ไฟพี่น้อง ค่าโทรศัพท์ <laughs> นี่ ฟ้าวมาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าโอ้ยบ่อาบดอกมันนะบ่ได้น้ำจนหมดเนาะค่ะ หมดแล้วเราก็ฟ้าวปิดเนาะค่ะ บ่ปิดบ่ได้ลมเข้าน้ำก็จะบ่ไปทางสายยางเนาะค่ะนี่แม่นางฟ้าวเฮ็ดนี่ ถอดไว้แล้วก็สิเข้าไปเสียแล้วค่ะจะได้ไปถามเพิ่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็เปิดไปแล้วค่ะ นี่ว่าสิมากดคิวเนาะค่ะเนาะ มากดคิว มาถามเพิ่นเบิ่ง เดี๋ยวสิบ่ได้ใช้อีกละ นี่ มื้อนี้ สีฟ้าหลายหลายหลาย ฮอดแล้วฮอดแล้ว ค่ะเนาะ สิไปแล้วค่ะ นี่ รวบรัดตัดตอนพี่น้องเพราะว่าทางประมาณว้าย <laughs> ใส่อันแว่นตาเนาะค่ะเนาะแว่นตากันลมเนาะค่ะเนาะ ก็สิ <laughs> ว่าแล้วก็ไปเนาะค่ะเนาะ จังซี่แหล้วเนาะฮะห่างเที่ยก็หลงลูกของเพิ่น <laughs> ยายบ่แน่ใจเนาะค่ะเนาะ ยายก็เลย ก็สิเข้าไปในอำเภอ อันนี้ก็สิไปเสีย ไปเสียค่าเน็ตมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยพี่น้องแล้วก็ไปนี่ ไปกับรถซาเล้งนี่ล่ะค่ะเพื่อปะท้ายนี่ ก่อนสิไปกะ อันแวกเสียค่าไฟฟ้าก่อนเนาะค่ะเนาะ ในกระเป๋าแล้วก็เข้าไปแล้วค่ะตีไฟแมบแมบอยู่นี่สิเข้าแล้วค่ะ สิเข้าอัน ปุ่มไฟฟ้าเนาะค่ะเนาะ นี่รถสีส้มก็สิใส่หมวกค่ะใส่หมวก ก็สิได้ไปในเมืองอีกเด้พี่น้อง โอ้ยในอำเภอปะท้ายเนาะค่ะเนาะ อำเภอปะท้ายนี่ ก่อนสิไปกะ อันแวกเสียค่าไฟฟ้าก่อนเนาะค่ะเนาะ ในกระเป๋าแล้วก็เข้าไปแล้วค่ะ ว่าแล้วก็ไปเนาะค่ะเนาะ จังซี่แหล้วเนาะฮะห่างเที่ยก็หลงลูกของเพิ่น <laughs> ยายบ่แน่ใจเนาะค่ะเนาะ ยายก็เลยเจ้าของเพิ่น <laughs> ยายบ่แน่ใจเนาะค่ะเนาะ ยายก็เลย <laughs> ว่าแล้วก็ไปเนาะค่ะเนาะ จังซี่แหล้วเนาะฮะห่างเที่ยก็หลงลูกซาเล้ง